ท่านผู้ชมครับผมโอ้ จะมีกบไหม จะมีกบไหมเนี่ยอย่างงี้ อะไรกันเนี่ย น้ำเกือบท่วมแง่ครับผม อ่ะลองดู ดูนะฮะ อุ้ยอุ้ยตัวเบลอเลยโอ้โหตกใจ โอ้ย โอ้โหท่านผู้ชมโอ้ โอ้โห พูดอ่ะโอ้โหกบ โดดตุ่มลงไปเลยครับผมเนี่ย แง่ผมอยู่นู่นนะผมโดดตุ่มลงไปตรงนี้นะผม มัน มีตัวไปเข้าแงบไหมเนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านผมและสวัสดีผู้รับชมนะก็วันนี้ ผมเอาแงบกบมานะผม จะเอามาดักหมายทุ่งนาผมด้านหลังผมเลยนะ ไม้นี้ผมว่าน่าจะมีกบผมเพราะว่าติดกับริมคลองครับผมเหยื่อก็เป็นนี้นะผมเหยื่อปลาสับนะผมเนี่ยโอ้ ทะลุถุงทิม ยาทิมถุงทะลุอีกอะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดักกันเลยผมโอ้โหฝนตกดีจริงๆครับผม <laughs> ยากเลยครับผมเนี่ยไม่รู้ว่าเช้ามาจะเป็นยังไงครับผมฝนจะตกก็ว่านะไปเลยครับผมเดี๋ยวผมพาไปดักสักหลังนึงครับผมโอเคฮะ เดี๋ยวผมจะดักเลาะริมนี้ไปเลยนะผมเนี่ยเลาะตามชายไปเลยนะผมเนี่ย เลาะตามริมป่าไปทางนู่นเลยนะผมเนี่ย นู่นเลยครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกหมายดีๆผมแล้วเดี๋ยวผมจะลงนะผม อ่ะไปฮะเดี๋ยวเราไปดักด้วยกัน ผมจะเลือก ตรงนี้เลยครับผมเนี่ยเป็นเนินตรงนี้นะผมเดี๋ยวผมจะฝาดเนินตรงนี้ให้เรียบนะผมเนี่ย กบกลางคืนเขาน่าจะออกมากันนะผมเพราะว่าเขาจะอยู่ในป่าริมคลองนะ จัดตรงนี้เลยครับผม ผมว่าตรงนี้น่าจะ มี ตัวมาอยู่นะฮะกลางคืนนะผมเนี่ย ทำลานนะผม แจ๋วอย่างนี้ครับผม ก็ งาก็จะอยู่ด้านนี้ครับของผมจะปิดอีกด้านนะผมจะดักแค่ทางเดียวนะผม อย่างนี้ผมมองดูว่าน้ำมันเข้าได้ผมเดี๋ยวผมขุดเอาน้ำใส่นะเอาดินใส่นะผมเนี่ย ขึ้นลานให้มันดีๆนะ อย่างนี้นะฮะ สวยงามไหมผมสวยงามผมเนี่ย นี่เลยผม ใส่เหยื่อเข้าไปฮะ เหยื่อปลาสับนะผม ฟ้าก็ครึมครึมครึมเลยผมเนี่ยโอ้โห ใส่เหยื่อมีเยอะก็ใส่เยอะหน่อยฮะกินได้แรงครับผม นี่ฮะ นี่เลยสวยงาม นี่ฮะ ทีนี้เราดักนี้ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวหาหญ้ามาโปะด้านข้างนะผม หญ้าโปะด้านข้างก่อน ต้นหญ้าก็หาในนาเนี่ยฮะ เป็นหญ้าน้ำนะผมเนี่ยที่อยู่ในนานะผม ใส่โปะด้านข้างหน่อยฮะ นี่เลยครับผม ใส่โปะไปหน่อย เพื่อบังคับทางกบนะฮะอันนี้ นี่ผมมาซะเบลอเบล่าเลย <laughs> ดีครับผมกบจะได้ไม่ระแวงฮะ ทีนี้นะครับผมด้านหน้า เอาเหยื่อนะฮะ เอาปลาสับของเราเนี่ยทาทาสักหน่อยครับผม ผสมกับน้ำนะ ผสมกับน้ำราดน้ำลงไปนะผมเนี่ยให้กลิ่นแรงๆผม ด้านหน้าร้านนะ ทีนี้เราก็เอามาล่อๆไว้ตรงปากงานนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวพอกบเขาได้กลิ่นเขาก็มาผมเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอดักนะผม ก็ผมขอดักให้รับชมแค่หลังเดียวนะผมแล้วเดี๋ยวผมจะขอดักผมแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันอีกทีคือตอนเช้าเลยนะครับผมโอเคครับ ก็สวัสดี FC ช่วงประมาณ 4:30 นะผม <laughs> โอ้ฝนตกทั้งคืนนะผม <laughs> ไม่ออกมาก็ไม่ได้ฮะก็เลยต้องออกครับผม ฮะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูแง่ด้วยกันฮะ ก็มีอยู่6หลัง ผมดักไว้เมื่อเย็นนี้นะครับผมเมื่อเย็นวานนี้ฝนก็ทำท่าจะตกโอ้โห <laughs> ต้องรีบกลับบ้านนะผม ช่วงพายุเข้าพอดีฮะอ่ะไปลุยกันเลย จะมีแต้มให้รับชมกันบ้างไหมนะครับผม ก็ยังไม่รู้นะผมไปฮะเดี๋ยวผมพาไปรับชมครับผม อ่ะ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูหลังนู้นด้วยกันนะ หลังนู้น อยู่นู้นผมหลังแรก ลุยน้ำฮะ โอ้น้ำขึ้นมาค่อนข้างเยอะผมเนี่ย ลานผมทำไว้นี่น้ำท่วมหมดเลยผม เป็นยังไงเนาะ จะลองดูครับ ผมว่ามันจะเงียบมั้งเนี่ย หลังแรกเป็นยังไง <laughs> หลังแรกเงียบครับผม หลังแรกก็เงียบซะแล้ว อ่ะไปฮะเดี๋ยวไปดูหลังที่สองฮะ ดูหลังที่สองกันบ้างฮะ โอ้ย ดูหลังที่สอง น้ำเต็มเลย โอ้ย ตายตายนี้ มีตัวไหมเนี่ยอย่างนี้กบที่ไหนจะมาเข้าอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะแล้วลองดูเลย เป็นยังไงนะ โอ้ย เงียบกิ๊บอย่างงี้ กบมุดน้ำเข้ามากินนะผมอย่างงี้ <laughs> โอ้ ไปฮะ หลังเข้าไป ดูทางสามครับผม ทางสามอยู่นี่นะ <laughs> นู่นนะ โอ้ แงบผมสมุดงามครับผมเนี่ย <laughs> ยังไงยังไงครับ นี่ขยับไม่เอ่ย ดูเลย ลองดูกันหน่อยครับ โอ้โห <laughs> เงียบกิ๊บ โอ้โห ตายตายอย่างนี้ ฝนตกใส่เงียบขนาดนี้หมดกัน ไปฮะดูหลังสิ <laughs> โอ้ย แย่แล้วอย่างนี้ ตายแล้วครับผม ดูหลังสีของผมเนี่ย <laughs> แทบท่วมโอ้ย ท่านผู้ชมครับผมโอ้ จะมีกบ จะมีกบไหมเนี่ยอย่างนี้ อะไรกันเนี่ย น้ำเกือบท่วมแง่ครับผม อ่ะลองดู ดูนะ อุ้ยอุ้ยตัวเบลอเลยโอ้โหตกใจ โอ้ย โอ้โหท่านผู้ชมโอ้ โอ้โห จับมาตกใจเลยลายโอ้โหนี่ครับผมโอ้โห เอานึกว่าไม่มีแต้มแล้วนะครับผมนี่ครับโอ้โห บิ๊กเอฟบิ๊กเอฟ โอ้โหนี่ครับนี่ครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด ตกใจผมตัวผมเองผมก็ตกใจเลยผมเนี่ยโอ้ เจอกบเท่าเจอกบเท่าครับผมเนี่ยครับโอ้โหสวยงามเลย เอาไปไป เดี๋ยวดูหลังต่อไปฮะ เราไปดูหลังห้าด้วยกันนะ หลังที่ห้าผม <laughs> แถวนี้ แทบจะจมน้ำครับผม อย่างน้อยก็ยังหมานมาอยู่ครับผมโอ้ นึกว่าจะไม่ได้แต้มซะแล้วนะฮะ นี่หลังนี้ครับผม หลังนี้เป็นยังไง <laughs> หลังนี้ แรงมันยังอยู่นะเดี๋ยวลองดูสิ นี่แลเหยื่อลอยๆครับผมเนี่ย มีแต้มมามีแต้มครับผมเนี่ย ไปฮะล้างซะก่อน ไปครับผม พูดอ่ะโอ้โหกบ ป๊าด โดดตุ่มลงไปเลยครับผมเนี่ย แง่ผม อยู่นู่นนะผมโดดตุ่มลงไปตรงนี้ครับผม มัน มีตัวไปเข้าแงบไหมเนี่ย โอ้โห น้ำเต็มเลย <laughs> ตายแล้วท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห โอ้กบมีอยู่นะผมเนี่ย เอ๊ะ ทำไม เหยื่อผมมาอยู่ข้างนอกกันนะ ลองดูฮะ เหยื่อปลาสับของผมมาอยู่ข้างนอกนะผมเนี่ย ก็แปลกดีเนี่ย อ้าวปู โอ้โห ตัว เหมือนมีตัวแหกออกไปเลย นี่ครับผม เห็นไหมเอ่ย หรือปูป่ะ ปูมั่งปูครับผมเนี่ย ปูแหกออกไปครับผมปูเข้าไปกินนะผมเนี่ยแล้วก็ดึงออกไปครับผมเนี่ย มีลูกปูเต็มเลยแหมนี่ฮะลูกปูตัวขนาดนี้ผมเนี่ย เอาไปทงปลากำลังสวยเลยผมเนี่ยแจ๋วเลย อ่ะโอเคไปฮะเดี๋ยวเราไปสรุปกบที่กระหน่ำครับผมมันเปียกฮะ ก็สรุปนะครับผมวันนี้ <laughs> โอ้โหฝนก็ตก <laughs> เปียกก็เปียกครับผมนี่พอดีฝนหยุดมาหน่อยผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราสรุปกบเลยกันด้วยกันแล้ว ว่าจะกลับไปกระหน่ำมันก็ <laughs> ค่อนข้างไกลครับผมมันก็จะเปียกครับผมอ่ะวันนี้ครับผมดีฮะโอ้โห ตัวนี้ ใหญ่จริงๆครับผมโอ้โหเกือบครับผมเฮ้ แหกออกมาเฉยๆ งาเลยนี่ฮะ นี่นะครับผม ดูนะ โอ้โหวันนี้สวยงามจัดครับผม ใหญ่เลยครับผมเนี่ย โอ้ตัวนี้ประมาณ เกือบครึ่งโลแล้วผมเนี่ยหนักตึกเลยผมเนี่ย4 ขีดครับผม ก็โอเคครับผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม